สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ เอ อี ซี News กับดิฉันศิรัทยาอิสระภักดีนะคะ วันนี้จะมาไขข้อข้องใจค่ะว่าการเคลื่อนย้ายบุคลากรผู้ให้บริการในอาเซียนนั้นทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายผู้ให้บริการอย่างเสรีในประเทศสมาชิกอาเซียน สิบ ประเทศจริงหรือไม่และอย่างไรไปติดตามพร้อมกันค่ะ การเคลื่อนย้ายของคนอาเซียนมีข้อตกลงสองฉบับคือความตกลงว่าด้วยการเคลื่อนย้ายบุคคลธรรมดาของอาเซียนและความตกลงว่าด้วยการยอมรับร่วมในคุณสมบัติในเจ็ดวิชาชีพซึ่งแต่ละสาขาวิชาชีพจะมีสภาวิชาชีพเช่นสภาวิศวกรสภาสถาปนิกสภาวิชาชีพบัญชีแพทยสภาทันตแพทยสภาและสภาการพยาบาลเป็นผู้กำกับดูแลเรื่องคุณสมบัติและการออกใบประกอบวิชาชีพให้กับผู้ให้บริการวิชาชีพผู้ผ่านการรับรองคุณสมบัติและได้รับใบรับรองมาตรฐานวิชาชีพจะต้องขึ้นทะเบียนเป็นนักวิชาชีพอาเซียนแต่ยังต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบและข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องของประเทศที่เข้าไปทำงานดังนี้ หนึ่ง ต้องขึ้นทะเบียนวิชาชีพในประเทศปลายทางที่จะเข้าไปทำงานเพื่อรับรองคุณสมบัติวิชาชีพซึ่งอาจจะมีการทดสอบมาตรฐานที่กำหนดในประเทศนั้น สอง ต้องได้รับใบอนุญาตทำงานจากประเทศที่เข้าไปทำงาน สาม ต้องปฏิบัติตามกฎหมายกฎเกณฑ์และขั้นตอนต่างๆของประเทศที่เข้าไปทำงานและ สี่ ทำงานร่วมกับบุคลากรท้องถิ่นจะเห็นได้ว่าการจัดทำข้อตกลงของอาเซียนเรื่องการเคลื่อนย้ายแรงงานเป็นการยอมรับคุณสมบัติร่วมเพื่ออำนวยความสะดวกในขั้นตอนการขอใบอนุญาต ครั้งหน้ามาติดตามกันต่อนะคะว่านักวิชาชีพไทยควรเตรียมตัวและพัฒนาอย่างไรในการรุกตลาดอาเซียนวันนี้ดิฉันและกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศลาไปก่อนสวัสดีค่ะ